อันนี้สมัยก่อนเนี่ยดังมากไม่น่าจะ ฮุลลาฮุลลา คุณทันเหรอ ตอนนี้ฉันยังไม่มองใคร เหรอ รู้จักชื่อเพลงด้วยแล้วนายเคยทันโฆษณาไหมพี่ชอบมากสมัยเด็กสมัยเด็กอะแต่เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่นะตรงตรง รถเป็นไรอะ กูเกลียดมาก ตาต้องดูมวย เวลามวยมาตรงตรง กูอยากจะรู้ว่าคนพูดมันมีวิญญาณไหม รถไปแหละเครื่องฟีสตาร์ทติดง่าย ใส่เกียร์ทูทูวัน เออเจอนะเคยทันไหมเคยลองดูไหม อันนี้อ่ะยาหม่องตาถ้วยทองคันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คนละโฆษณาคันในร่มผ้านี่ใช่ไหม เชื้อราบนหนังศีรษะ โบนัสเจ้าของเดียวกับเย็นเต็ก เห็นไหมจำแม่นอะไรโฆษณาที่มันแบบดังๆอ่ะแลคตาซอย